สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีฟังวิทยุ FM นะครับของ Motorola GP 999 Plus นะครับเป็นตัวนี้นะครับ วิธีฟังวิทยุ FM นะครับมีถามมาหลายท่านนะครับว่าฟังวิทยุ FM ได้ไหมนะครับ ตัวนี้ฟังวิทยุ FM ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำ ฟังวิทยุ FM พร้อมกันนะครับวิธีทำนะครับก็ให้ทำแบบนี้นะครับให้กดปุ่มบนนี่ครับตัวนี้ครับปุ่มนี้นะครับ กดไปหนึ่งทีนะครับกดไปหนึ่งที เดี๋ยว ปึ๊บ มันจะเข้าโหมด เนี่ยครับ เนี่ยครับ เราอยากได้ความถี่ไหนเราก็กดเอาเลยนะครับผมสมมุติ ผมจะเอา95 95
5
จุด
0
นี่ครับ อยากได้ความถี่ไหนกดเอาเลยครับ99
9 9 0
เนี่ยครับ
อ่ะ รอความกันนะฮะ
เห็นไหมครับวิธีฟัง
ก็ น้องอาร์มนักข่าวก็ฟังตั้งแต่เช้าเลยนะ
ฟัง 101ก็กดเลยครับ
ก็บอก
101ครับ 101ใส่0อีกตัวครับปึ๊บ
โมงแล้วครับ น่าจะฟังทั้ง 0
เห็นไหมครับ นี่ฟังวิทยุโอ้ชัดแจ๋วเลยครับนี่ขนาดในที่อับสัญญาณนะครับนี่ยังชัดแจ๋วเลยนะครับตัวนี้ ออกจากวิทยุ FM นะครับก็กด เหมือนเดิมครับเนี่ยครับปึ๊บ นี่ก็คือ ออกจากวิทยุ FM เรียบร้อยนะครับนะครับวิธีฟังวิทยุ FM ก็ไม่ยากนะครับ บอก คุณสมบัติของตัวนี้อีกนิดหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นรองรับ3ย่านความถี่นะครับก็คือย่านดำย่านแดงแล้วก็ย่าน400เนี่ยครับนะครับ3ย่านความถี่นะครับ3 in 1 standby 3ช่องนะครับตัวนี้ กำลังส่งแรงทะลุทะลวงครับ15 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับบอกก่อนนะครับ ถ้าท่านอยากได้แรงๆนะครับแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ นะครับ Motorola GP 999 Plus นะครับ วิธีฟังวิทยุFM มันก็ไม่ยากนะครับคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมจะมาแนะนำวิธี ตั้งค่า Repeater นะครับคลิปหน้าเจอกันอีกทีนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ